สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับมากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับล่าสุดเนี่ยมีรายงานกันออกมาจากสปอร์ตบิลนะครับซึ่งเป็นสื่อของฝั่งเยอรมันเนี่ยก็ได้มีการเล่นข่าวออกมานะครับว่าถ้าเกิดแมนยูเนี่ยตกเป็นเจ้าของทีมคนใหม่อย่างชีคยัสซิมหรือว่าทางฝั่งกาตาร์เนี่ยนะครับโดยมีการระบุว่าทางท่านชีคยัสซิมเนี่ยจะมีการดำเนินการเรื่องของการซื้อตัวนักเตะรายใหม่ให้กับแมนยูโดยเร็วที่สุดนะครับโดยซูเปอร์สตาร์ที่ท่านชีคจะดึงเข้ามาร่วมทีมสโมสรแมนยูในอนาคตเนี่ยนะครับก็คือ1เลยเนี่ยเป็นในรายของคลียัน เอ็มบัปเป้กองหน้าตัวเก่งของทางเปแอสเชนะครับแล้วก็ยังมีในรายของคิงส์เล่โกมันนะครับปีกตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายเนี่ยก็เป็นในรายของเอดูอาโด คามาบินกากองกลางของเรอัลมาดริดนะฮะซึ่งทั้ง3รายเนี่ยเป็นตัวท็อปทั้งนั้นนะครับแล้วก็เตรียมดึงกันเข้ามาเพื่อเพิ่มเติมศักยภาพในแนวรุกหรือว่าพื้นที่แดนกลางให้กับแมนยูในช่วงซีซั่นหน้านี่คือ list รายชื่อที่มีการเล่นข่าวออกมา3รายด้วยกันนะครับตามนี้นะโกมันนะครับคามาบินกาแล้วก็เอ็มบัปเป้นะครับก็ถือว่าต้องใช้งบประมาณเยอะมากๆนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่นักเตะอย่างลอนดาวโคโรโมนี่ครับตามรายงานจากสกายเยอรมันครับมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยได้มีการมองโคโรโมนี่เป็นตัวเลือกอันดับเหนือกว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนในช่วงซัมเมอร์นี้ครับราคาของโมนี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้แบบมีความแตกต่างจากโอซิมเฮนเลยนะราคาอยู่ที่ประมาณ105ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นที่สนใจของแมนยูรวมไปถึงไบเยิร์นมิวนิกอย่างหนักนะครับและทั้งมูนี่แล้วก็โอซิมเฮนเนี่ยผลงานโดดเด่นทั้งคู่นะครับให้กับทางต้นสังกัดนะฮะแต่ดูเหมือนว่าเอริกเทนฮากเนี่ยน่าจะชื่นชอบในรายของโมนี่มากกว่านะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่โดนดันขึ้นมาแหละเหนือโอซิมเฮนนะครับแต่เป้าหมายเบอร์หนึ่งที่แมนยูต้องการก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นแฮร์รี่เคนที่เป็นเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์2ตอนนี้ก็น่าจะเป็นโมนี่แล้วก็3เนี่ยก็เป็นโอซิมเฮนนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็โยงมาที่เรื่องของราฟินญาครับมีรายงานออกมาจากบนโดเดปอร์ติโวครับสื่อของสเปนเนี่ยมีการระบุออกมานะครับว่าราฟินญาเนี่ยมีโอกาสย้ายกลับมาอังกฤษอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งปลายทางเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นนิวคาสเซิลนะครับแต่นิวคาสเซิลต้องจ่ายในราคาอยู่ที่80ล้านยูโรครับซึ่งจะเป็นสถิติใหม่ของทางสโมสรทีในการเซ็นสัญญานักเตะรายใหม่เข้ามาร่วมทีมนะครับสถิติเดิมเนี่ยเป็นอีซักนะฮะที่เซ็นมาจากโซซิดัดนะครับราคา70ล้านยูโรนะครับและถ้าเกิดราฟินญาเข้ามาเนี่ยก็ประมาณ80ล้านนะฮะมากกว่า10ล้านยูโรนะครับซึ่งทางบาร์เซโลนาเนี่ยกำลังมองหาทางปรับเรื่องของเพดานเงินเดือนตามข้อกำหนดของลาลิก้านะครับภายในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ครับแล้วก็บาร์เซโลนาเนี่ยต้องการทำเงิน ราวๆ180 ล้านยูโรจากการขายนักเตะแล้วก็ลดค่าจ้างนักเตะนั่นเองนะครับซึ่งหนึ่งในนักเตะที่น่าจะสามารถทำกำไรให้กับสโมสรได้ก็คือราฟินญานี่แหละนะครับก็ข่าวเชื่อมโยงประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของอาร์เซนอลกันบ้างนะครับตามรายงานล่าสุดมีรายงานข่าว gossip ออกมานะครับว่าทางอาร์เซนอลเตรียมทุ่มงบครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเพื่อเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณภาพของทีมครับหรือว่าซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาร่วมทีมนั่นเองนะครับโดยที่ list รายชื่อเนี่ยก็จะมีในรายของมูซาดิยาบี้นะครับแนวรุกของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่อาร์เซนอลมีข่าวมาโดยตลอดนะครับสำหรับผลงานของแข้งรายนี้ก็กดไปแล้ว 14 ประตูในช่วงซีซั่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแนวรุกตัวเก่งของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีในรายของดีแคนไรท์นะครับที่อาร์เซนอลก็มีข่าวมาแทบจะทุกวันนะครับรวมไปถึงโรมิโอราเวียนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็ยังมี list รายชื่อของมอยเซสคาเซโดมิดฟิลด์ของทางไบรตันด้วยนะครับและสุดท้ายเนี่ยนะฮะ list รายชื่อออกมาก็คือมาร์คกูฮีแนวรับของคริสตัลพาเลซนะฮะที่ตอนนี้กำลังมีข่าวเชื่อมโยงแบบต่อเนื่องเหมือนกันนะครับนี่คือ list รายชื่อนะฮะประมาณ 3-4 รายที่ทางอาร์เซนอลเนี่ยกำลังมีข่าวเล็งกันเข้ามาเสริมทัพนักเตะรายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นะครับแต่ละรายเนี่ยมีตัวจี๊ดทั้งนั้นครับแล้วก็แต่ละคนเป็นนักเตะที่ซื้อมาแล้วก็สามารถใช้งานแบบระยะยาวกันได้นะครับหลายปีนะฮะส่วนเรื่องของเชลซีกันบ้างนะครับเดลี่เมลมีการเล่นข่าวกันออกมาครับว่าเชลซีเนี่ยแสดงความสนใจเซ็นฟรีวิลฟริดซาฮาครับปีกตัวเก่งของคริสตัลพาเลซที่สัญญากำลังจะหมดกับทางต้นสังกัดแล้วนะครับโดยที่สัญญาของซาฮาเนี่ยมันไม่คืบหน้านะครับทำให้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยวิลฟริดซาฮาด้วยวัย 30 ปีแต่ผลงานยังดีเนี่ยก็เลยเป็นที่สนใจของทั้งอินเตอร์มิลานนาโปลีเอซีมิลานโอลิมปิกมาร์เซย์นะฮะนี่คือคร่าวๆนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายทีมในอังกฤษด้วยนะครับรวมมาถึงเชลซีนี่แหละล่าสุดที่สนใจนั่นเองนะครับส่วนประเด็นของจูดเบลลิงแฮมนะครับหลังจากที่มีรายงานออกมาจากฝั่งของสเปนอย่างมาก้าเนี่ยนะฮะมีการระบุออกมาเมื่อวานนี้นะครับว่าเรอัลมาดริดเนี่ยกำลังดำเนินการเจรจากับดอร์ทมุนด์เรื่องของค่าตัวเบลลิงแฮมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็ตอนนี้มีการพูดคุยไปในทิศทางที่บวกแล้วก็มีความคืบหน้าตามลำดับนะฮะดูเหมือนว่าจูดเนี่ยมีโอกาสย้ายมาเรอัลมาดริดสูงนะครับแต่ล่าสุดครับนักข่าวคนดังของสกายเยอรมันอย่างฟอร์เดนเพเทนเบิร์กเนี่ยยืนยันนะครับว่าข้อมูลที่เขาได้รับเนี่ยก็คือดอร์ทมุนด์เนี่ยยังไม่ได้รับข้อเสนอหรือการติดต่อใดๆจากเรอัลมาดริดนะฮะสรุปง่ายๆก็คือยังไม่มีการเจรจาขั้นสูงตามที่มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องการค่าตัวเบอร์ลิงแฮมอยู่ที่ประมาณ120 จนถึง 150 ล้านยูโรได้นี่คือจุดสำคัญนะครับเรื่องของเม็ดเงินนะฮะโอเคหมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ